สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เป็นโยชูวาบทที่14ข้อที่1ถึง5นะครับ
ต่อไปนี้เป็นส่วนมรดกที่ประชาชนอิสราเอลได้รับในแผ่นดินคานาอัน ซึ่งเอเลอาซาร์ปุโรหิตและโยชูวาบุตรนูน และหัวหน้าสกุลของเผ่าคนอิสราเอลได้แจกจ่ายให้แก่เขา พวกเขาจับฉลากแบ่งมรดกกันในระหว่างคนเก้าเผ่าครึ่ง ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาทางโมเสส เพราะโมเสสได้ให้มรดกแก่สองเผ่าครึ่งทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนแล้ว แต่ท่านไม่ได้แบ่งให้พวกเลวี เพราะว่าพงศ์พันธุ์ของโยเซฟมีสองเผ่า คือมนัสเสและเอฟราอิม พวกเลวีไม่มีส่วนแบ่งในแผ่นดินนั้น ได้แต่เมืองต่างๆที่จะเข้าอาศัยอยู่ กับทุ่งหญ้ารอบเมืองสำหรับฝูงปศุสัตว์และทรัพย์สินของเขาเท่านั้น คนอิสราเอลได้แบ่งที่ดินกันตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาไว้กับโมเสส
ข้อที่1ถึง5พูดถึง การแบ่งดินแดน ฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน วิธีการแบ่งดินแดนให้แก่เผ่าที่เหลืออยู่ของอิสราเอล เป็นจับฉลากตามพระเจ้าได้ทรงบัญชาไว้ วิธีการจับฉลากเป็นหลักการแห่งพระคุณของพระเจ้า โดยอธิปไตยของพระเจ้า เอเลอาซาร์ปุโรหิตและโยชูวา บุตรนูน และหัวหน้าสกุลของเผ่าคนอิสราเอลได้แจกจ่ายให้แก่เขา ในข้อที่1เอเลอาซาร์ ปุโรหิตเป็น แบบ จำลองของพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นมหาปุโรหิตในยุคพระคัมภีร์ใหม่ ได้แก่พระเยซูคริสต์ได้ทรงประทานมรดกฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นความรอดให้แก่เรา เผ่ารูเบน เผ่ากาดและ คนมานัสเสครึ่งเผ่าได้รับมรดกที่ฟากตะวันออก แม่น้ำจอร์แดน และเผ่าเลวีไม่ได้รับมรดกเพราะพระเจ้าเองเป็นมรดกแก่เผ่าเลวี นี่แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรม พระธรรมโรมบทที่3ข้อที่16ได้กล่าวไว้ว่า และเพื่อจะสำแดงในปัจจุบันนี้ว่า พระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรมและทรงให้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วย สรุปนะครับ 1 ไม่ว่าคริสเตียนเราทำอะไรก็ตามก็ควรจะตามวิถีของพระเจ้าไปทุกเมื่อ 2. พระเจ้าผู้ทรงเที่ยงธรรม นำธรรมิกชนของพระเจ้าให้เป็นผู้ชอบธรรม ประยุกต์ใช้ได้อย่างไรในวันนี้นะครับ 1. ขอให้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากพระคำของพระองค์ในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและทรงโปรดอวยพรให้พี่น้องท่านทั้งหลาย ไปสู่ทางดีๆตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ